สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ซอเองจ้า ตัวแทนนักกินจากย่านพระรามเก้าเขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินจานโปรดของซอ เป็นร้านที่พักเที่ยงต้องหนีที่ทำงานมากิน และที่สำคัญเป็นร้านของเพื่อนดิฉันด้วยจ้า ช่วยกันขายของสุดฤทธิ์ตามไปกันเลย และการเดินทางเริ่มต้นที่แยกรามคำแหง ตรงต่อไปบนถนนพระรามเก้าอีก 2.8 กิโลเมตร จากนั้นมุ่งหน้าตรงไปถนนจตุรทิศอีก 1.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยโรงพยาบาลพระรามเก้าสามารถจอดรถที่โรงพยาบาลได้เลย ค่าจอดรถชั่วโมงละ50 บาทจ้า หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว ออกทางออกฝั่งประตูสตาร์บัคนะ หันหน้าออกโรงพยาบาลและเลี้ยวขวา เดินไปตามถนน สังเกตป้ายก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านแพ้ว ซึ่งมีเยอะมาก และนั่นก็ป้าย นี่ก็ป้าย เดินตามป้ายไปนั่นเลยค่ะ ไม่มีหลง ก่อนถึงสะพานข้ามคลองก็จะเจอป้ายอีกแล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปสั่งแล้วนั่งรอได้เลย เมนูจานโปรดแนะนำวันนี้ คือเส้นใหญ่เย็นตาโฟใส่เนื้อตุ๋น งงละสิก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านแพ้วแต่อยู่พระรามเก้าชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือแต่มีเย็นตาโฟ แต่ทุกคนเชื่อเหอะ มันเลิศเริ่มจากคุณพ่อลวกเส้นใหญ่เหนียวนุ่ม พร้อมผักกรุบกรอบ ส่งมอบให้คุณแม่ on topping ด้วยปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นแคระ ฮือกล้วย หมูบักช่อที่ผสมพริกไทยแบบฉ่ำ เลือดหมู และพระเอกของเราหมูตุ๋นจ้า อร่อยแบบฉุดไม่อยู่ อ๋อคำเตือน ใครที่เป็นคนทานไม่เยอะ อย่าหาสั่งพิเศษนะ เพราะร้านเนี้ยให้จุกให้เยอะจริง ซอกินกี่ครั้งก็ไม่เคยหมด ขนาดสั่งธรรมดา ราคาแบบเป็นกันเอง ก็กินไม่เคยหมด ไม่มีเพื่อนลูกหรือใครทั้งนั้น ได้เท่ากันหมดแบบฉ่ำๆอย่าน้อยใจไปจ้า